คุณผู้ชมค่ะพูดถึงรูปร่างที่ดีนะคะล้วนเป็นที่ใฝ่ฝันของสาวๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการที่จะทำให้รูปร่างของตัวเองนั้นดีนะคะ แล้วก็รูปร่างสมส่วนค่ะ วันนี้นะคะขวัญมีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญเห็นผลจริงภายในระยะเวลาที่รวดเร็วค่ะ ส่วนจะเป็นเคล็ดลับอะไรนั้นมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ ขอต้อนรับคุณชยาพิมพ์สวามิวัฒน์หรือว่าพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะเอ๊ะ เราเจอกันครั้งล่าสุดนี่คือประมาณเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมคะพี่แคท
เดือนที่แล้วค่ะเราเจอกัน
แต่ว่ามาตอนนี้รู้สึกว่าพี่แคทเปลี่ยนไป รู้สึกว่าผอมลงอย่างเห็นได้ชัดมากเลยพี่แคทไปทำอะไรมาคะ
ค่ะ เขียนได้ชัด เพราะจริงๆแล้วพี่แคทเนี่ยเป็นคนอ้วนเพลนะคะคุณผู้ชม ใช้คำนี้ได้ไหม
โอ้โห อ้วนเพลทเลยเหรอคะ
อ้วนเพลก็คือแบบเป็นคนอ้วนแบบมีเนื้อออกข้าง
ค่ะ
ค่ะ คือจะอ้วนแบบแบบขยายข้างๆแบบเนี้ย เวลาเดินมาก็หรือใส่เสื้อผ้าก็จะดูดูตัวมันเพลๆ
อืม
อ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เป็นคนหุ่นอย่างนี้มา
ค่ะ
สี่ห้า ปีละเพราะว่าหลังจากคลอดลูกมาเนี่ยไม่ลงเลยนะคะ
ค่ะ อืม
น้ำหนักไม่เคยลงนะคะ ทำแล้วทุกวิถีทางมันก็ไม่ลง ก็เลยแบบไม่ค่อยสนใจมัน ช่างมันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เอออ้วนอ้วนไปก็วันๆหนึ่งก็ไม่มีอะไรทำก็นั่งขายเพชรที่ร้านไป
อืม แล้วมาเจอความแตกต่างหรือว่ามาเจอจุดอะไรที่ฉุกใจแบบว่าไม่ไหวแล้วฉันต้องลดแล้วน้ำหนักตอนนี้
ค่ะ ก็พอดีว่าเราทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือทำเครื่องสำอางนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็คือเอาอัญมณีที่เป็นเพชรพลอยไปทำเครื่องสำอางด้วย
ค่ะ อืม
ก็เลยต้องมีการมา พี อาร์ สินค้านะคะมาแนะนำสินค้าทางเคเบิลทีวีให้คนทางบ้านรู้จัก
ค่ะ อืม
นะคะพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยแบบว่าเห็นตัวเองในทีวี
อ๋อ
ปกติเราคิดว่าเราไม่สนใจตัวเอง พอเห็นตัวเองในทีวีเนี่ยรู้เพิ่งรู้นะคะ คุณผู้ชมโทรไปถามน้องเข้ามาว่าทำไมพี่ดูอ้วนมากเลย
ค่ะ ค่ะ
คือพี่หนัก หกสิบห้า กิโล คือแคทเนี่ยอายุ สี่สิบ นะคะ แล้วหนัก หกสิบห้า กิโล
ค่ะ
ก็เลยโทรไปหาเพื่อนคนหนึ่งนะคะ
อืม
ทำโรงงานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ก็บอกว่าตัวเองหาอะไรให้กินหน่อย
ค่ะ
มีไหมที่มันเด็ดๆดีๆ เอาแบบว่าราคาไม่เกี่ยง แต่ว่าทานแล้วดูผอมลงเนี่ย
อา
ให้แบบให้ผอมลงเร็วๆ
ค่ะ
นะคะ ทางเพื่อนก็บอกว่าเออแล้วเธออยากได้สูตรไหน
อา
บอกโอ้สูตรฉันเลย คือฉันไม่ออกกำลังกาย
ฮะ ไม่ออกกำลังกาย
ไม่อดอาหารเขาทานไม่ได้
อา ค่ะ
อืม ไม่ ไม่ถ่าย ไม่อยากถ่ายท้องเสีย
อ๋อ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่
บางตัวจะเป็นยาระบาย ไม่เอานะ
ค่ะ
ยาระบายไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็ต้องเห็นผลภายในหนึ่งเดือน
อืม โอ้โฮ โจทย์ยากมากเลยค่ะพี่แคท
โจทย์ยากแต่ทางเพื่อนบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมใหม่เข้ามาเมืองไทยเยอะ
ค่ะ
เดี๋ยวฉันจะผลิตให้
อา
นะคะเขาก็ส่งมาให้ทานที่บ้าน คุณผู้ชมค่ะพี่แคทเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไร
อ๋อ
เพราะไม่คิดว่ามันจะลงด้วยนะไม่ได้
อา
ไม่ได้คาดหวังอาหารเสริม
ค่ะ
ขนาดยาเคยกินแล้วยังไม่ผอม ยาที่อันตราย
อืม ค่ะ
อาหารเสริมมันจะเหลือเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเอางี้ดีกว่า พี่ก็เลยลองทานดู กลัวเพื่อนเสียน้ำใจเขาทำมาให้กินแล้ว
อืม
เขาผลิตมาแล้วค่ะ เป็นแคปซูล
ค่ะ
ก็ลองทานวันละสองเม็ดตอนเช้า เขาบอกให้พี่กินวันละสองเม็ด
อืม
คุณผู้ชมค่ะ พี่แคททานไปนะคะ เชื่อไหมคะ หนึ่งอาทิตย์แรกพี่แคททานเนี่ยลงไปถึงห้ากิโล
ค่ะ โอ้ อาทิตย์เดียวลงห้ากิโลเยอะมากเลยนะคะ
อาทิตย์เดียว ห้ากิโล คือแบบทุกคนที่เจอพี่แคททักหมดว่าเฮ้ย
ค่ะ
ไปทำอะไรมา
อา
ไปดูดไขมันมาแน่เลยมันไม่ทำไมผอมเร็วจังไม่เจอกันอาทิตย์กว่าๆเธอดูผอมลงมากๆคุณผู้ชมอาจจะเห็นในทีวีว่าเอ้ยก็ยังดูอ้วนอยู่คุณผู้ชมอย่าไปเทียบกับน้องขวัญนะคะเพราะน้องเขาผอมเป็นอาชีพเขาเป็นพิธีกรแต่สำหรับพี่แคทเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่กินข้าวทุกวันวันละหลายจานอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อา <chuckles> ค่ะ อืม
มันจะไม่มีหุ่นแบบน้องดาราอยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวพี่แคทเองห้ากิโลอาทิตย์เดียวถือว่าเยอะไหม
ค่ะ เยอะมาก
สำหรับพี่แคทเยอะมาก
ค่ะ
แล้วไม่มีใจสั่น ไม่มีปากแห้งไม่มีแบบหน้าเหี่ยวโทรมไม่มีเลยเหงื่อออกไม่มีเลย
อืม เหงื่อออก อ๋อค่ะ
แล้วก็กินอาหารได้ปกติ
ค่ะ
ใช่แต่ว่าแค่ทานได้น้อยลงเท่านั้นเอง
อืม
ก็โทรไปถามเพื่อนว่าเธอใส่อะไรอยากรู้
ค่ะ
ทำไมอาทิตย์เดียวฉันลงตั้งห้ากิโลเพื่อนก็เลยบอกว่าฉันใส่ส้มแขกกับผงบุก
เอ๊ะ
ซึ่ง
ฟังดูแล้วมันก็คล้ายๆกับอาหารเสริมยี่ห้ออื่นๆ
ซึ่งส้มแขกมีทั่วไปใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะแต่ส้มแขกของบริษัทโรงงานที่เขาผลิตให้เนี่ยเป็นสูตรของพี่แคทเลยฉันกินแล้วต้องปลอดภัย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะเขาก็เลยบอกว่างั้นเอางี้เขาให้สารสกัดมาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ส้มแขกที่เขาให้เนี่ยเป็นออร์แกนิก
อ๋อก็คือปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษแล้วก็วิธีปลูกโดยธรรมชาติปลูกที่อินเดียด้วยนะ
อ๋อ
ค่ะ
แตกต่างยังไงคะพี่แคทที่แบบว่าอินเดียกับ
ต้องต้องปลูกที่อินเดีย ก็ดินน้ำเขาไงคะมันเหมาะกับพันธุ์ของส้มแขกพันธุ์นี้ถ้าปลูกที่บ้านเรามันก็จะเหมือนแบบแอปเปิลนะคะรสชาติมันจะต่างของของเมือืงนอก
ที่ประเทศอื่นๆ อ๋อ ค่ะ อ ม ค่ะ
ใช่แต่นี้คือส้มแขกตัวนี้ก็คือปลูกที่อินเดียก็จะได้สารอาหารครบถ้วนและด้วยความที่เป็นออร์แกนิกคุณค่าและวิตามินอยู่ครบถ้วน
ค่ะ
ใช้ส้มแขกถึงสามสิบสามกิโลได้ได้ผลิตภัณฑ์มาสามสิบเม็ด
โอ้โห แทบจะกิโลหนึ่งต่อหนึ่งเม็ดเลยนะคะ
ใช่เข้มข้นมากๆค่ะนะคะพี่แคทเลยแบบโอ้เออเนื้อเข้มข้นก็บอกเพื่อนเออน่าสนใจเป็นออร์แกนิกด้วยนะคะปลอดภัยแน่นอนไม่อยากจะพูดว่าตอบปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่อยากจะพูดว่า คือได้ยินคำว่าออร์แกนิกก็รู้แล้วว่าปลอดภัยและแถมมีอย.เรียบร้อยแล้วด้วย
อืม ค่ะ
นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาใส่ผงบุก ผงบุกนี่คือใยอาหารถูกไหมคะทานแล้วจะทำให้อิ่มเราก็รู้มานานแล้วเพราะเราเคยซื้อเจลลี่ดูด
อ๋อ ค่ะ อิ่ม อ่ะค่ะ
แต่น่าอร่อยอย่างเดียวน้ำตาลเยอะด้วยยิ่งอ้วนหนักกว่าเดิมเลย
<chuckles> ค่ะ
แต่อันนี้นะคะผงบุกของเขาเนี่ยอิ่มไม่อิ่มไม่ธรรมดาอิ่มโดยการขยายพองตัวถึงหนึ่งร้อยหกสิบเท่าอยู่ในกระเพาะเรา
อืม
คือพอทานไปหนึ่งเม็ดเนี่ยสามารถพองตัวได้หนึ่งร้อยหกสิบเท่า
อ๋อ ค่ะ
คุณผู้ชมขาถ้าเราจะลดน้ำหนักแต่เราไม่หยุดกินเคยได้ยินคนพูดคนหนึ่งว่าถ้าอยากผอมก็หยุดกินซะ
ไม่ได้เด็ดขาด อ่ะ
แต่มันทำไม่ได้คุณผู้ชมมันพูดง่ายนะคือใครๆก็พูดได้แต่เราทำไม่ได้นะคะพอทำไม่ได้ปุ๊บเราต้องมีตัวช่วยฉะนั้นตัวนี้ส้มแขกกับผงบุกนอกจากส้มแขกจะลดความอยากอาหารแล้วเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะคะสลายไขมันเก่าทำให้กล้ามเนื้อกระชับด้วย
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะหน้าเออคุณผู้ชมขาทานตัวนี้หน้าอกไม่เล็กนะคุณผู้ชมเคยมีหน้าอกไซส์ไหนไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่ามันเอาแต่เนื้อข้างๆออกมันจะไม่ได้เอาหน้าหน้าอกคุณไปด้วยนะคะอย่างพี่แคทเนี่ยเนื้อข้างๆอ่ะหายไปเลยนะคะอย่างพุงอย่างเงี้ยนะคะคือคนท้องคลอดลูกอ่ะมันจะมีพุงอย่างนี้นะคะแต่อันนี้ก็คือเนี่ยพุงเนี่ยสามารถลูบให้ดูได้นะคะปกติชุดอย่างเงี้ยจะใส่ไม่ได้มานานละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อืม ใช่ใช่ อืมเพราะว่ามัด
เพราะว่าเชือกเนี่ยพันไม่ถึง
มัดโบไม่ถึงค่ะ
โบเนี่ยมันจะไม่ถึงแต่ตอนนี้ใส่ได้แล้วเห็นไหมคะสามารถมัดโบได้สวยงาม
อืม
นะคะ
แล้วบอกว่า firm มากขอจับแขนหน่อยเพราะว่าบางคนเนี่ย
firm ค่ะ firm คือเนื้อจะกระชับมากๆ
ถ้าเกิดสมมติผอมแล้วแต่ว่าเนื้อเหลวเนื้อเละอะแต่ว่านี่แบบแน่นมาก
อ๋อของพี่แคทเนื้อกระชับมากถึงบอกว่าหูสูตรนี้เนี่ยว่า ทำจริงๆแล้วสั่งกินเอง
อืม
นะคะ แต่วันนี้กินดีมากก็เลยอยากให้คุณผู้ชมทานเหมือนกันนะคะ
อืม
เพราะคิดว่าคนไทยมีปัญหาเรื่องอดอาหารเนี่ยไม่ได้อันดับหนึ่ง
ใช่ออกกำลังกาย
ไม่อะทุกประเทศอะพี่มองว่าคนไทยอดอาหารเอ่อคนทุกประเทศอดอาหารไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่มีความสุขนะคะคุณผู้ชมถ้าเราหยุดกิน
ค่ะ โหพี่แคทขายอย่างนี้เนี่ยฟังเดี๋ยวน่าสนใจมากขวัญเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านเนี่ยสนใจอยากจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีสิทธิพิเศษมอบให้ไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะคะ ก็จะทานได้ถ้าอย่างหุ่นน้องขวัญทานได้เดือนหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าอย่างพี่ต้องทานสองกล่องหกสิบเม็ดก็จะทานได้ถึงจะทานได้เดือนหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะวันละสองเม็ด
นะคะวันละสองเม็ดนะคะหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดจริงๆราคามันค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ราคาข้างกล่องมันอยู่ที่
อืม
สองพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
นะคะ อันนี้เป็นราคาที่ทางโรงงานส่งมา
อืม
แต่อยากพี่แคทอยากให้ทุกคนผอมสวยเหมือนกันวันนี้พี่แคทสำหรับรายการนี้นะคะ จะให้ราคาพิเศษละกัน
ค่ะ
ให้กล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย พอ
อืมลดไป
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทเลย
ลดไปจาก สองพันห้าร้อยสามสิบ เม็ดลดไป หนึ่งพัน บาทเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
นะคะ แล้วสิทธิพิเศษกว่านั้นรายการนี้นะคะ ก็อยากให้น้องขวัญได้ทานด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ วันนี้คุณผู้ชมที่ซื้อ สอง กล่องขึ้นไปปกติจะ สามพัน บาท
อืม
นะคะวันนี้ผู้ชมที่ดูรายการนี้นะคะ จะได้
ค่ะ
สอง กล่องในราคาเพียง สองพันแปดร้อย
โอ้
ถูกกว่าอีก
ยิ่งถูกลงไปอีก
ถูกลงกว่านั้นไม่เท่าไหร่พี่แคทแถมนะคะ
ค่ะ
ให้ฟรีเลยเจลกระชับสัดส่วน
ค่ะ อ๋อเจอตัวนี้นี่ดียังไงอะคะ
เจลกระชับที่เอา ก็ที่น้องจับเนื้อพี่เมื่อกี้บอกไม่เหลว พี่แคททาเจลกระชับตัวนี้ควบคู่ไปด้วย
อ๋อ
เจลกระชับตัวนี้จะแจกให้ฟรีขนาด
ค่ะ
สองร้อย กรัมนะคะ ราคา สองพัน แต่ไม่ขายให้ฟรี เพียงซื้อผลิตภัณฑ์สอง
โอ้โฮ
กล่อง สองพันแปดร้อย บาท เอาไปเลยค่ะ หนึ่ง ขวด
ค่ะสนใจที่จะรับสิทธิพิเศษที่ดีแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่ไหนคะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วกดโทรออกเลยค่ะ หรือว่า ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าเก้า คุยนานเท่าไหร่ก็ สาม บาท ปรึกษาได้นะคะ ว่าหุ่นอย่างเรากินกี่เม็ดดีต้องทานยังไงเวลาไหนปรึกษาได้หมด
อืม ค่ะ สามารถส่งให้ถึงบ้านฟรีด้วย
ฟรีค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศเลย
ค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจมากจริงๆค่ะเพราะว่าในท้องตลาดนี้นะคะคงจะมีสินค้าที่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะคะที่จะมีเจ้าของที่ใช้เองแล้วก็เห็นผลจริงแบบนี้ค่ะ
ค่ะ คือเราไม่ได้จ้างดารานะคะ เพราะเราคิดว่าน้องเขาสวยอยู่แล้วนะคะเราเองเนี่ยเราเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เรากินเองเนี่ย
ค่ะ
เราต้องผอมก่อนเราถึงเอามาขายได้ค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีที่มาแบ่งปันกันนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะพี่แคทหรือว่าคุณชยาพิมพ์สวามิวัฒน์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ